สวัสดีครับผมเจอกับช่องโอ๊ตดี้อีกแล้วนะครับผมโอ๊ตดี้สไตล์แล้วมื้อนี้นะฮะเฮาสิมาเที่ยวสถานที่แห่งนี้นะครับผมมันเป็นสวนสนุกจักอย่างหนึ่งนี่นะครับผมอันนี้เขาห้ามให้หมาลงเดี๋ยวปลาจะกินหมานะครับผมแพนกล้องไม่เรื่อยมาเนี่ย ห้ามปลาห้ามหมาลงปลาสิกินหมา หมาสิกินนกนะครับผม มา เดี๋ยวมื้อนี้ ย่างไปเรื่อยคนหลายคนหลายมื้อนี้ ตอนนี้นะครับผม พระโจมานั่งเล่นด้วยนี่นะครับผมเขาก็จะมานั่งเล่นด้วยกัน มานั่งเล่นนี่ครับโอ้ยหญ้านุ่มหญ้านุ่ม <laughs> คักขนาดหญ้านุ่มเอ้ย เดี๋ยว มา โอ้แม่สาวน้อยแม่สาวน้อยเรากำลังจะลงจับปลานะครับ เขาจะจับเข้ามาดีไหม <laughs> อันนี้เดี๋ยวต้องอ่านไปกันอ่านไป อันนี้ห้าม ดอกไม้เกิดนะครับห้ามดอกไม้ ไม่เกิดห้าม ขึ้นกกไม้ อันนี้อ่านไปแล้วห้ามหมาลงน้ำนกสิกินหมา อันนี้ห้ามขี่สเก็ตนี่ห้ามว่ายน้ำ อันนี้ห้ามขี่รถ อันนี้ห้ามซื้อลูกโป่งไป เขาไม่ได้ห้ามจับปลาเขาลงจับปลาเขา เดี๋ยวบ่ ต้องเกินเนี่ย ตอนนี้ กำลัง บรรยากาศดีนะครับ 300เอาบ่วน
โอ๊ย บ่เอาแล้ว
เอา ตัวใหญ่พุ่นบ่ เมา
这200。
อ๋อ โอ้มันบ่ได้แถมเสียกตัวนั้นมันแถมเสียก บ่แถมเสียกแล้วเฮาสิซักเว้าจั่งใดวะ ไป ยังแพงโพด ไปขายพ่อพุ่น พามายางเล่นย่ำ มื้อแรกนะครับผม คลิปนี้สาระก็บ่ค่อยมีหรอกแต่แฮ่ง มาหาเล่น คิดคอนเทนต์บ่ออกนะครับผมไปที่เบิ่งก็เบิ่งใครบ่เบิ่งก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ แค่นั้น เขียบ บักเขียบ อันนี้เพิ่นว่าเขียบดินไหมบักเขียบเขาเอิ้น ว่าผู้สาวมื้อนี้ผู้สาวเดี๋ยวผมสิจีบสาวเองนี่สาวเสื้อขาวนั่งอยู่นี่ มากับหลาน <laughs> เจ๋วขนาดเลยผู้สาว เอ้าไปเรียน เสียงเลย
ปลาคอมั้ง
ไปนี่ ไปนี่ผู้สาวนี่ เอ้า ครับที่แจกหัวนี่ ไปเดี๋ยวนั่นเลย หัวนี่ เลี่ยงมา มึงเด้อมึงเด้อ นั่น ห่วย เอาไว้หัน เอา หัว โอ้พี่อ้วน เอา ไม่เป็นไรบ้างเลย ลั่นที่เราแบบ ไม่ ยี่ไหนสนใจอยู่ยี่ไหน ยี่ไหน ตอนนี้เขาพยายามเรียกร้องความสนใจคนหลายๆอยู่ใน ต้นสนุกนี่ครับอุ้ยบ่ได้สนใจผมเลยครับผมจะโดดน้ำว่าสิขึ้นโคกใหม่แต่ว่าป้ายเขาห้ามขึ้นโคกใหม่ได้ไปเห็นบ่ โดดน้ำบ่วะ เมื่อกี้นี่บ่ ได้สนใจเลยเมื่อกี้นี่โอ้ตาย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 ไปยัง คือแม่นเฮาสิเอาแบบว่า ถอดส่งยังเหรอวะ ถอดส่งยังเลยคิดว่ากูกล้าเปล่า
เอาติล่ะ <laughs> เอาติกล้าเจ้าคนกล้าอยู่แล้ว
ฮะ โอ้ยมา โอ้ย โอ้ย มาดิ นี่ขั้นหัว โดนทำ เอาไป เห็นบ่ ตกน้ำลงนะ ไป ไป ผมมีเรื่องเหรอวะ ฮะ โดนจะได้ ว่าใจจักคนต่อให้ได้ตัวจักคนเนี่ยหกเจ็ดคน ว่าใจวะว่าใจเลยวะ ใจหรือเปล่าฮะ อันนี้แค่เด็กหน่อยนะครับเด็กหน่อยอันนี้บ่จักทราบนี่ซื่อบ่ทันตบสามเรื่องสามเรื่องเรื่องสี่เนี่ยความแม่นของโอดีสไตล์มันนี่นะครับตบเด็กหน่อยเตะหมาท้าผู้หญิงต่อยนี่คือนิสัยของเรานะครับ
เก็บภาพเข้าไปเข้าไป ไปข้ามไป
โอ้แต่คะแนน เมื่อกี้นี่หมาโดดข้ามเทียบขาเลยตอนนั้นเดี๋ยวเขาสิโดดข้ามตัว ฝากขับ <laughs> ฝากขับเพื่อน ถามมาได้ปะ วิน เอ้าพวกมันเก่าอ่ะ ครับ ผมคลิปนี้ผู้ใดมักนะครับผมกดฝากกดติดตามในเพจโอดีสไตล์นะครับผมใน Facebook แล้วก็ในช่อง YouTube โอดีสไตล์นะครับผมเดี๋ยวอาทิตย์หน้าสิพาไปป่วนไปห้าไปมั่นอยู่หม่องใดอีกนะครับผมจังใดก็ ฝากกดติดตามนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe นะครับผม ในช่อง YouTube นะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ